ฮัลโหล ไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ในอีเวนต์ราชวงศ์กลหนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก 4 นาทีนะคะ ที่อีเวนต์จะหมดเวลา แต่ว่า ถ้าใครจะขยายเวลาต่อนะคะ ก็จิ้มเข้าไป ตอนนี้มันลดราคา 20% นะคะ ก็จะใช้ผึกพักดี 120 แล้วก็ใช้เพชร 200 นะคะ เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเห็นกันแล้วเนาะ เพราะว่ากว่าคลิปนี้จะอัพลงทุกคนก็คง ผ่านจุดนั้นมาแล้วแหละ โอเค ใครที่ไม่ผ่านแล้วมีเพชรพอก็ ต่อเวลาได้นะคะ แต่เราก็คงไม่ต่อเพราะว่าเราผ่านขั้นที่ 7 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็สู้กับขั้นที่ 8 ใช่ไหม ขั้นที่ 8 จะเป็นการต่อสู้ ก็คือให้สู้กับหีบ แล้วเราก็จะสะสมเหรียญวิเศษแทนนะคะ ตอนนี้เราก็สะสมไป 300,000 กว่าเหรียญแล้วนะคะ อันดับ community ของเรานะคะ อยู่อันดับที่ 18 ก็ใช้ผู้ช่วยทุกตัวในการไต่ rank community เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเวลารับอย่างเดียว แล้ววันนี้นะคะ วันจันทร์ใช่ไหม เราได้รับรางวัลแล้วนะคะ นี่ Big Shot นะคะ รางวัลมินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ เราจะพา Big Shot มาลงบ้านกัน นี่ อยู่บ้านกับพวกตากล้องเยอะๆแน่เลย นี่ไง บ้านหลังนี้นะคะ แก๊งตากล้องของเรา แก๊งช่างภาพ พาน้องลงไปนะคะ นี่ได้รับ Big Shot มาแล้ว นี่นะคะ Big Shot เป็นเพกาซัสสีน้ำตาลนะคะ มีหมวกด้วย แล้วก็อยู่ในคอลเลกชันช่างถ่ายภาพนะคะ ในที่สุดเราก็สะสมคอลเลกชันนี้ครบทั้ง 6 ตัวแล้วนะคะ เราก็จะมารับรางวัลคอลเลกชันกันเลย ก็คือหอคอยคัพเค้กนะคะ กดรับ นี่ได้มาแล้วนะคะ เป็นของตกแต่ง เดี๋ยวจะเอามาวางแถวๆนี้ถ้าวางได้ โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะเป็นหอคอยอันเล็กๆนะคะ ก็ใหญ่พอสมควร เอา ใกล้สุดก็คือตรงนี้เหรอ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ มันน่ารักดี นี่ เอาย้ายดีกว่าให้ ดูเห็นชัดขึ้นนะคะ เอาตรงนี้ นี่นะคะ หอคอยคัพเค้ก มีเสียงด้วยเวลากดนะคะ น่ารักมากเลย เป็นของตกแต่งที่น่ารักมาก แล้วทีนี้ เราจะ พาไปแคนเทลอตนะคะ เราลืมพาน้องที่เรารับรางวัลโพนี่ประจำเดือนมาไปลงบ้านนะคะ นี่น้องตัวสีเขียวนะคะ Treasure Hunting 4 นะคะ เป็นบ้านสีม่วงอ่อนแบบนี้ สวยมาก ขออนุญาตสร้างตรงนี้นะคะ นี่ใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะคะ ในการสร้าง ถ้าจะข้ามก็ คูลดาวน์ 3 ชั่วโมง ข้ามก็ใช้เพชร 5 เม็ดนะคะ ใครเป็นเพื่อนกับเราแล้วก็มาส่องดูได้นะ เราจะเก็บเพชรไว้ เราจะไม่ใช้ข้ามนะคะ จะใช้เพชรอย่าง ประหยัดสุดๆ นี่ก็รอสร้างเสร็จนะคะ แต่ว่าบ้านสวยจริงๆเนาะ เป็นสีม่วงอ่อนพาสเทล มาทีนี้เราจะมารอรับรางวัล community นะคะ ตัวต่อไป เราจะได้พาน้องมาลงบ้าน จะได้รู้ว่าบ้านน้องอยู่บ้านหลังไหนนะคะ ไฟแฟร์ของเรา ตอนนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีเท่านั้น ไม่รู้บ้านจะอยู่ที่โพนี่วิวหรือเปล่า ระหว่างรอนะคะ นี่ทุกคนมาเห็นหรือยังเป้าหมายเวลาจำกัดนะคะ มาให้ทุกคนทำให้ได้ 3,000 แต้มนะคะ ใช้เวลา 4 วันกว่าๆเนี่ย รางวัลเป็นชาวโพนี่วิวอนาคตสายตาสั้นนะคะ นี่ถ้าเกิดอัพเลเวลน้องจะได้เพชรด้วยนะคะ 1 เม็ด เราก็จะทำให้ทันนะคะ เพื่อที่ได้รับน้องไปนั่นเอง เพิ่มประชากรโพนี่ของเราไปอีก นี่ไงได้รางวัลแล้วนะคะ ไฟแฟร์ เย่ แล้วก็ได้ของตกแต่งด้วยเวทีฉลองพระอาทิตย์ฤดูร้อน แล้วก็ได้เพชรอีก 20 เม็ดนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้องรอเวลานะคะ เราไม่ต่อแล้วเนี่ย ต้องรออีก 2 ชั่วโมงถึงจะมารับรางวัล ที่จะเปลี่ยนเหรียญวิเศษของเรานะคะ ให้กลายเป็นเพชรเนาะ อีก 2 ชั่วโมงเราก็จะมารับ ทุกคนก็อย่าลืมนะ อย่าลืมเข้าเกมมารับด้วยนะคะ อ๋อ น้องไม่ได้อยู่โพนี่วิว น้องอยู่แคนเทลอต แต่ของตกแต่งที่โพนี่วิวนะคะ อยู่ไหน ไม่ใช่เหรอ ของตกแต่งไม่ได้อยู่โพนี่วิวเหรอ หรือว่าอยู่แคนเทลอต จำไม่ได้ เดี๋ยวลองไปดูที่แคนเทลอตนะคะ ของตกแต่งอยู่ที่แคนเทลอตจริงๆด้วย นี่ วางเป็น1ก่อน แล้วก็พาไฟแฟร์มานะคะ อ้าว อยู่บ้านหลังนี้เหรอ ลอยมาพร้อมลูกโป่งนะคะ ไม่ได้นั่งบอลลูนมา นี่ไฟแฟร์ของเรา นางเป็นใครอะ ผู้นำทีมดอกไม้ไฟเวหาร้อนฉ่า เป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างความตื่นตะลึง โอ้ น่าจะไปอยู่กับเทมเพสเนาะ นี่ อยู่บ้านอากาศดีนะคะ อยู่กับใครเอ่ยไบยูนิคอร์น น้องไม่มีคอลเลกชันอะไรเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ การรับตัวละครและรางวัลวันนี้ งั้นคลิปวันนี้นะคะ ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ใครที่ผ่านแล้วทุกรางวัล เขาเรียกว่าอะไร ผ่านทุกด่าน คว้าทุกรางวัลก็ยินดีด้วยนะคะ ใครที่ไม่ผ่านก็เอาใหม่ เดี๋ยวอีเวนต์ก็วนมาอีก อันนี้เราก็เล่นรอบที่3แล้วมั้ง นะคะ สู้ๆทุกคน ยังไงมันก็ต้องมีวันของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย